คอร์สนี้ก็จะมีสอนนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการบินโดรนนะครับ ต้องบินยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องรู้เรื่องกฎหมายก่อนนะครับ ก็คือเราต้องรู้เรื่องของการขึ้นทะเบียนนะครับ มันจะมี สอง อย่างนะครับ ก็คือกสทช และกรมการบินนะครับ ซึ่งกสทชเองนะครับ ถ้าใครนะครับไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับ ก็จะมีโทษปรับนะครับ ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ แล้วก็นะครับจำคุกอีกนะครับ ห้า ปีนะครับ เพราะว่ากสทชเองนะครับ เราจะต้องขึ้นภายใน สามสิบ วันนะครับ นับจากใบเสร็จนะครับ เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็คือกรมการบินพลเรือน กรมการบินพลเรือนก็เราต้องขออนุญาตนะครับ ผ่านเว็บไซต์ของกรมการบินพลเรือน ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ขึ้นนะครับ ใบของกรมการบินพลเรือนนะครับ เราต้องโดนนะครับ เขาเรียกว่านะครับ จำคุก หนึ่ง ปีนะครับ ปรับ สี่หมื่น บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วยังมีเรื่องของการใช้งานนะครับ หรือการปฏิบัตินะครับ ห้วงอากาศต่างๆ ในการใช้งานเราต้องเช็คยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับลูกค้าต้องทราบนะครับ ว่าวิธีการเช็คนะครับ วิธีการขอนะครับ แล้วก็วิธีการใช้นะครับ ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขการบินนะครับ ก็จะถูกนะครับ ปรับวาระละ ห้าหมื่น บาทอีกนะครับ ซึ่งเราจำเป็นต้องรู้นะครับ และต้องจำเป็นต้องปฏิบัตินะครับ เพราะว่ากฎหมายเราต้องเคารพนะครับ เราจะได้บินโดรนอย่างสบายใจแล้วก็ถูกต้องนะครับ